เราสัตว์โลกก็เตรียมตัวตายเท่านั้น <laughs> ก็เรียกว่าเตรียมตัวตาย <laughs> ถ้าตายด้วยมีบุญมีกุศลมันก็ดีนะ ถ้าตายด้วยบาปกุศลที่มันจะว่าไงใช่ไหม เดี๋ยวตายด้วยบุญด้วยกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มในหัวจิตหัวใจมันก็ก็ดีใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวไม่รู้บุญรู้บาปที่ตัวส่วนมากอะ ไม่ว่า โยมไม่ว่าพระมันก็พอๆกันนี่นะ อันนี้พวกพวกพระก็หนักนะ พวกพระนี่ก็หนัก หนักก็ว่าวัดวารามไม่มีใครไปทำบุญอดอดอยากอยากว่างี้นะ น่าเกลียดไหมพ่อประกาย อดอดอยากอยากที่ไหนบิณฑบาตก็ล้นบาตรล้นบาตรอยู่นี่นะ ก็สงสารโยมนะมากกว่านี่จะเอาไงนะ มันก็อยู่ได้ไง ใช่ไหมล่ะนี่พวกเรามันพออยู่ได้อยู่หรอกมีไร่มีนามีสวนมีอะไรอยู่นั่น ผู้ที่เขาทำงานหาเช้ากินค่ำดิน่าสงสารนี่ เนี่ย พวกเศรษฐีเขาก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเขาไม่ไม่อดไม่อยากอะไรนั่นน่ะ เขาจ้างคนฆ่ากันเหี้ยวๆอยู่นั่นน่ะมีแต่พวกเศรษฐีนั่นนะไปอย่างนั้น เงินจำนวนนั้นน่าจะเอามา ดูแลประเทศชาติบ้านเมืองเนาะ คนตกทุกข์ได้ยากตกแล้วกรรมลำบากก็เต็มโลกเต็มสงสารอยู่นี่นะ หรือว่าเราดีเกินไปเหรอ <laughs> ความเมตตามันไม่เหมือนหมูนั่น นั่นเห็น เขาเอ้ยไม่มีอะไรจะกินนี่มันยังไงล่ะ เราก็เคยเป็นมาก่อนใช่ไหมล่ะ เราก็เคยทุกข์ยากมาก่อนสมัยที่เป็นเด็กนู่นนะ <coughs> นาก็น้ำท่วมดิ พ่อกับแม่ก็ ก็ทำนานาก็เลยน้ำท่วม บ้านเราเรียกว่านาทาม <coughs> นาทามนี่คือนามันใกล้ ใกล้กับห้วย มันเป็นชีหลงเข้ามา เวลาน้ำขึ้นจากลำน้ำชีมา มันก็มาท่วมท่วมท่วมไม่ค่อยได้ได้ผลเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ ก็ทำนาแสนยากสมัยก่อน มีแต่วัวมีแต่ควายมีแต่จอบมีแต่เสียมมันก็ไม่มีรถไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ มันก็เราเราก็ทุกข์ยากไง แม่ก็ ว่าพ่อก็เลยเป็นพ่อค้าวัวในตอนนี้นะ วัวจะตัวเท่าไหร่นะ ตัวไม่กี่ร้อยบาทในสมัยก่อนใช่ไหมล่ะ นี่ก็ <coughs> ทำเสร็จ พอทำเสร็จแล้วก็ให้แม่เฝ้าวัวก็ให้แม่อยู่บ้านพ่อก็ไปซื้อข้าว ซื้อข้าวอยู่ที่คำเขื่อนแก้วนั่นน่ะ ห่างจากบ้านกี่กิโลนะดูเอาที่นั่น สิบกิโลนั่นห่างจากบ้านบุงไหวเก้ากิโลสิบกิโล สมัยก่อนมันไปทาง คือมันไม่มีรถนะ มีแต่เกวียนนำพานไป แต่นี้ไปซื้อข้าวหาบนั่นน่ะ ทางไปกับยี่สิบกิโลนั่นพ่อหาบ พ่อนี่กำลังดีไหมพ่ออย่ามีนี่ กำลังดีแล้วเอาไม้ไม่ได้เอาไม้คันนะ สารตะกร้านี่ก็เก่งนะ พ่อจะฝึกเราว่าหัดสานตะบุงตะกร้าโอ้มันไม่ใช่นิสัยเป็น <laughs> ไม่ใช่นิสัยเลยเรานี่เนี่ยพ่อจะฝึกให้เรา เราเป็นเดินหนีเนี่ยนะเราคือไม่ชอบอ่ะไม่ใช่นิสัยเราน่ะ อย่างนี้ <coughs> พ่อก็ไปหาบข้าว เอาไม้ไผ่นี่ ไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่เรียกบ้านเรานี่แหละก็ เอาทำทำเป็นยาวๆเหมือนไม้ไม้ไม้คอนบ้านเรานี่นะ อืมทำเป็นเอามีดบากลงไป ใส่ข้างละ ข้างละสองสองตะกร้าเลยนะนี่เขาหาบตะกร้าเดียวนี่พ่อหาบสองตะกร้ากลัวว่าลูกจะไม่ได้ได้อยู่ได้กินเนี่ย ลูกยังเล็กๆอยู่นี่เราก็ยังพอรู้เดียงสานี่แหละแต่เราจำได้อยู่ พอเสื้อผ้าไม่มีใส่ในลูกสมัยก่อนนี่ แม่ต้องไปปลูกฝ้ายปลูกอะไรนี่ <coughs> ปลูกฝ้ายปลูกอะไรปลูกต้นคามแล้วก็มาย้อมมาเย็บมือนี่ กว่าจะได้เสื้อผ้า โอ้มือแม่นี่เป็นสีคามไปเลยนะก็ย้อมแล้วก็บีบแล้วก็ย้อมนี่นี่ในสมัยก่อนนะ นี่ก็เราเห็นคนทุกข์ยากตกระกำลำบากเราก็เลยระลึกถึงเราเนี่ย หรือว่าเรา เขาเรียกว่าระลึก เห็นความความหลังที่เราทุกข์ยากลำบากหรือไง แต่คนมันก็ทุกข์ยากลำบากมาก่อนแต่มันไม่ระลึกถึงแค่นั้นเองมันคางโคกขึ้นบอนะ เหมือนนี่เหมือนมีข่าวมีข่าวอยู่เนี่ย ตอนแรกนี่จะเป็นจะตายตั้งกราบตั้งไหว้ไปไหนมาไหนพอได้ดีได้ดีหน่อยเด่นดังหน่อยก็ลืมตัวแล้วเห็นไหมล่ะ ไอ้คนบ้านเรานี่เหมือนมันก็ออกข่าวอยู่นั่นนะ เอ๊ะเราไม่เคยเป็นนะ นี่เราทุกข์ยากลำบากตั้งแต่สมัยก่อนนี่เราไม่เคยลืมเนี่ย สัญชาติสัญชาตญาณของผู้ดีหรือไงไม่ทราบนะ แต่เราเห็นคนตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากนี่เรามันเป็นไงล่ะ เกิดความเมตตาสงสารขึ้นเนี่ยเขาไปช่วยเนี่ยเรื่องของเรื่องมันก็เห็นทุกวันนี้ไหมล่ะ ที่เราพอเราช่วยได้เราก็ช่วยตามสติกำลังปัญญาเรานั่นแหละเราก็ไม่ได้ช่วยเกินนั้นเพราะหากไม่ใช่ความหลง ก็เรียกว่าเป็นความเมตตาในธรรมในวินัยไม่ใช่ว่าเป็นความหลง เพราะว่าจิตเมื่อมัน <coughs> ข้ามความหลงได้มันก็เป็นความเมตตาในธรรมในวินัยแต่ว่าเราลึกเห็น ที่เราตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากในสมัยที่เราเป็นเด็กอยู่นั่นน่ะโอ้ยยากลำบากมากนะ โอ้กว่าที่จะได้พอกลับมาแม่ก็มาตำข้าวมาอะไร มาร่อนข้าวมาโอ้ยก่อนที่จะได้นะลูกก็ช่วยกันนะเฝ้าไล่ไล่เป็ดไล่ห่านไล่ไก่ ทำช่วยแม่ เจ็บพวกกากพวกอะไรช่วยแม่นะเด็กๆเยอะๆนี่นะลูกเยอะๆนี่ก่อนที่จะได้กินนะลูกนะ นี่เราระลึกจำได้หมดนะเรานี่นะไม่เคยลืมนะ ในคนอื่นไม่เหมือนเรานะเราถามเขาว่าเอ้ามึงจะจำได้อะไรกันนะกันหนามันยึดมั่นถือมั่นหรือไงเขาว่างั้นนะเอ้าแต่บอกว่ายึดมั่นถือมั่นแล้วพระพุทธเจ้าล่ะระลึกถอยคืนไปได้หมดกี่ภพกี่ชาติได้ประมาณชาติไม่ได้นั่น ยึดมั่นถือมั่นไม่ล่ะเราว่าพระพุทธเจ้ายึดมั่นถือมั่นไหมอ่ะ เขาว่าเรานี่ยึดมั่นถือมั่น อืมสิ่งที่สมควรที่จะละที่จะวาง ไม่ละไม่วางเขาว่างั้นล่ะระลึกได้หมดเขาว่างี้นะเอ้าเราก็บอกว่าพระพุทธเจ้าแหละเราพระสงฆ์สาวกล่ะ รู้ราตรีที่ยาวนานคือรู้กาลเวลา ที่เวียนว่ายตายเกิดกี่ภพกี่ชาติพระพุทธเจ้าประมาณชาติไม่ได้นั่นสงสาวกล้านชาตินี่ สงสาวกล้านชาติเราจึงเทศโปรดเจ้าทอยไว้นั่นเรายังจำได้อยู่ มีพวกพวกมหาแหวเข้ามานั่นน่ะ เราบอกว่า เขาไม่ฟังเนี่ยว่าเราเทศโปรดใครใช่ไหมล่ะแล้วเขาว่าเราอวดอุตริไง ว่าเรานี่สามารถระลึกละชาติได้ล้านชาติเอ้า เราเทศโปรดเจ้าทอยไม่ฟังหรือไม่ฟังหรือใช่ไหมล่ะเราเทศโปรดคนใกล้จะตายแล้วคนจะฆ่าแม่นี่ นั่นคนมีความเขาเรียกว่าคนจะฆ่าตัวเองตายนี่เราก็หาวิธีการเทศโปรดนั่นมันไม่ฟังได้ไงนั่น ก็หาวิธีที่จะด่าเราลูกเดียว <coughs> เราพูดถึงว่าพระพุทธเจ้าระลึกชาติ ประมาณล้านชาติไม่ได้คือประมาณไม่ได้เลยคือต้องการระลึกเมื่อไหร่ก็ได้สงสาวกระลึกชาติได้ล้านชาตินั่นเราก็หนึ่งในจำนวนนั้นเราว่าเราก็เพียรพยายามอยู่เพื่อจะเป็นสังฆังสนังกัจฉามิเราก็จะให้ระลึกชาติได้ล้านชาตินี่เห็นไหมเราจะถอยแล้วว่างั้นน่ะเนี่ย เราระลึกชาตินี่มีแต่ความทุกข์ยากลำบากเท่านั้นน่ะตัดสินปัญหาที่ตัดออกจากใจที่เราว่างั้นน่ะเราด่าเจ้าทอยว่านั่นน่ะ ก็อันนี้ผู้ที่ฟังธรรมมันก็ซัดเราที่ ซัดเข้ามาที่มาด่าเราที่บอกว่ารู้อวดอุตริว่างั้นว่าตัวเองระลึกชาติได้ล้านชาติมันเป็นบ้าหรือไงเขาว่างั้น <laughs> ดูสิเขาไม่ฟังว่าเทศโปรดใครนะ นั่นบ้านในบางครั้งนี่การเทศโปรดคนนี่ลูกนะคนกำลังจะทำชั่วจะฆ่าตัวเองตายหรือจะฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่เราต้องหาวิธีการที่สุดๆเลยนะทำยังไงนะเด็กคนนี้เนี่ยคนคนนี้ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้เขาจะเลิกทำกรรมหนักที่เรียกว่าครุกรรม มันต้องหาวิธีการที่จะเอาเขาเรียกว่าเอาความเป็นจริงแรกเลยแต่คนไม่เข้าใจก็ว่าเราอย่างนั้นเราอย่างนี้ซัดเราแหลกเลยนะกันนี่น่ะนะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะนี่ขอให้ผู้ที่ซัดเรานั้นเข้าใจด้วย มาดูเหตุการณ์ที่ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเออมันเกิดขึ้นยังไงใช่ไหมล่ะ นี่คนก็จะเป็นจะตายแล้วเมียมันเมียมันหนีจากมันนั่นน่ะแล้วแม่พูดอะไรมันก็ไม่ฟังมันก็เป็นบ้าไปเลยนั่นเราก็หาวิธีการที่จะเทศโปรดลูกโปรดหลานนั่นก็มาดูที่มันก็ยังไม่ตายนี่ไอ้ทอยนั่นน่ะ ก่อนที่เราจะเทศโปรดมันได้ก่อนที่เราจะทำให้มันเป็นคนเป็นมนุษย์ขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องใช้ทุกวิถีทางอ่ะนะ เนี่ยผู้ที่ได้ฟังธรรมเรากันนั่นก็หาเรื่องเราอีกกันเห็นไหมล่ะ นี่ว่าเรานี่อวดตนเองว่าเลิศว่าประเสริฐระลึกชาติได้ล้านชาติอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ฟังเลยเพราะว่าเราเทศโปรดใครใช่ไหมล่ะนี่ว่าเราหาวิธีการที่จะเอาชีวิตทั้งชีวิตแลกแลกสำหรับบุคคลคนหนึ่งที่กำลังจะทำลายตัวเองที่จะฆ่าตัวเองนั่นน่ะหรือที่จะฆ่าพ่อฆ่าแม่ของตัวเองเพราะว่ามันบ้าไปนั่นน่ะช่วงที่เมียมันเลิกกันนั่น กว่าที่มันจะเป็นคนได้นี่เท่าปัจจุบันนี้ก็เห็นไหมล่ะเราต้องเอาชีวิตแลกหมดกันเทศเมียแล้วก็งัดออกมาก็เพื่อโลกเพื่อสงสารนี่อยากให้มันรู้ นี่ว่าเราขนาดนั้นเรายังสามารถที่จะถอออกจากจุดนี้ได้ถอดถอนจุดนี้ได้ทำนองนี้แหละ ไอ้คนมันฟังเทศไม่เข้าใจมันก็ซัดเราอีกเห็นไหม <laughs> ดูดิมันเป็นบ้าใช่ไหมอ่ะนี่เขาเรียกว่ามันมันบ้าเนี่ยคนมันบ้ามันหาแต่เรื่องราวที่จะไปทำลายคนนั้นคนนี้มันไม่ได้หาเรื่องที่ว่าช่วยคนนั้นคนนี้นั่นแหละหรือว่าคน <coughs> คนชั่ว ชอบทำลายเนี่ยคนดีชอบแก้ไขเนี่ยคนชั่วชอบชอบทำลายเป็นอย่างนั้นน่ะโบราณว่ามันก็เป็นความจริงนะลูกนะแต่เราเนี่ยหาวิธีช่วยนี่นี่ด้วยความเมตตาเรามันมากนี่ มันก็ไม่ใช่ใครใช่ไหมล่ะไม่ใช่คนอื่นเนี่ยเราก็งัดออกมาหมดเพื่อจะให้มันเข้าใจเรื่องธรรมะ มันก็เคยบวชเรียนเขียนอ่านกับเรานี่แต่ว่าเวลามันตกระกำลำบากตกทุกข์ได้ยากมันก็ลืมหมดนะลูกนะนี่พูดให้ลูกกับหลานฟังนี่เนี่ย ผู้ที่แหวเข้ามาผู้ที่หาเรื่องเราก็ ถ้าเป็นพระเราก็กราบขอขมาด้วยนะนี่เป็นการเป็นการที่เทศโปรดเนี่ยเทศโปรดคนที่มันกำลังจะฆ่าตัวเองตายฆ่าพ่อฆ่าแม่มัน เราจึงซัดมันหนักอย่างนั้นผู้หญิงนี่มันสารแหน่คันเจ้าอย่างนั้นแล้วก็ซัดขึ้นมาหมดนะนะเพราะเมียมันเลิก ถ้าท่านเป็นพระนะซัดเข้ามานั่นผมก็กล่าวขอเข้ามาด้วยนะก็มาดูด้วยนี่ว่าผมเทศโปรดใครนะผมไม่ได้ว่าอวดอุตริมนุษยธรรมอย่างนั้นอย่างนี้นะเทศเพื่อจะให้คนคนหนึ่งนั้นเขาที่กำลังคิดเร็วๆซ้ำๆอยู่กลับเนื้อกลับตัวใหม่เป็นคนดีแค่นั้นผมกราบขอเข้ามาด้วยนะท่านมหานะถ้าเป็นท่านเป็นพระนะแต่ถ้าเป็นวาตุติกาเอ้ยเป็นวาสกผู้ที่ร่ำเรียนมาเป็นมหาก็ต้อง ขอโทษด้วย นี่แหละเพราะการเทศเพราะการเทศโปรดคนที่กำลังจะฆ่าตัวเองตายนั่นแหละนั่นมันก็ต้องซัดหนักเอาอย่างนั้นแหละนี่อย่าไปคิดว่าเรานี่อวดอุตริอย่างนั้นอย่างนี้เราเทศโปรดคนให้คนเข้าใจเรื่องธรรมะ ฟังด้วยสิใช่ไหมล่ะไม่ฟังให้มันสมเหตุสมผลไม่ว่าฟังแล้วไปหาเรื่องหาเราเราอย่างเดียวก็สาธุที่ฟังธรรมนะก็ดีใจนะที่มีหมู่มีคณะมีครูบาอาจารย์มีวาสกปฏิกา เขาฟังธรรมเราตลอดฟังธรรมเราตลอดก็สาธุนะฟังในทางด้านไหนก็สาธุด้วยเนี่ยให้เป็นอย่างนั้นแหละนี่เรากับสาธุนะเพราะธรรมเรามีประโยชน์กับสัตว์โลกอยู่ นั่นแค่ว่ามีประโยชน์เราภาคภูมิใจที่ธรรมะเรามีประโยชน์กับสัตว์โลกเนี่ย นั่นเราพูดถึงความมหัศจรรย์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเลิศประเสริฐขนาดนั้นไงที่เรารู้ที่เราเห็นนั่นที่เราไม่เป็นคนที่ไม่ชอบพูดกับมีธรรมะให้โลกให้สงสารเขาได้สดับรับฟังนั่นจะถูกจริตนิสัยหรือไม่ถูกจริตนิสัยจะนำไปพึ่ปฏิบัติหรือจะค้านหรือจะอะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าท่านรับฟังรับชมก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะธรรมนี้เกิดจากคัมภีร์ใจไม่ได้เกิดจากคัมภีร์ภายนอกนั่น คัมภีร์ใจตัวนี้มันเกิดแล้วนี่โหมันมหัศจรรย์มากนะ เรียกว่าธรรมะ แปดหมื่นสี่พัน กันของพุทธเจ้านี่ไหลรวมลงสู่ที่ใจตัวนั้นเพราะความเคารพเทิดทูนในพระสมณโคดมพุทธเจ้านี่มันไม่มีที่จะว่าที่บอกว่าที่จะค้างคาได้เลยนั่นเป็นอย่างนั้นนะ นั่นระลึกถึงเมื่อไหร่ก็มีความสุขระลึกถึงเมื่อไหร่ก็มีความสุขนี่นะสุขจากการเคารพพระพุทธเจ้านี่แค่นี้ก็เลิศก็ประเสริฐนี่ที่ว่าศรัทธาหรือเคารพพระพุทธเจ้ากิเลสก็ถูกเผาเป็นบางส่วนนั่นเคารพขนาดนั้นเรานี่นะหรือว่ากิเลสเปรตผีที่มันสถิตอยู่ในจิตในใจนั้นมันค่อยอันตรธานสิ้นไปเรื่อยๆสิ้นไปเรื่อยๆนั่นระลึกถึงความเก่าความหลังตั้งแต่ที่เป็นเด็กนู่นตั้งแต่ที่เกิดโน่นนั่นจะพูดถึงนั่นตั้งแต่เล่นขี้เล่นเยี่ยวตัวเองก็ระลึกได้ยังไงทั้งที่มันก็ลืมแล้วนะ เนี่ยเมื่อมาปฏิบัติธรรมระลึกไปได้หมดระลึกไปได้ได้ได้หมดนี่นะนี่ก็ความมหัศจรรย์ของคัมภีร์ใจไงนะมันระลึกได้ยังไงนะมันก็ลืมหมดแล้วนะ นั่นตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ยังลืมอยู่นี่ใช่ไหมล่ะไม่ต้องไปพูดถึงว่าระยะการเวลาตั้งหกสิบปีนี่เกือบหกสิบปีนี้มันจะคิดได้ว่าระลึกได้เลยนี่คือความมหัศจรรย์ที่สุดเลยนี่ที่เขาบอกว่าที่พระพุทธเจ้าพูดถึงว่าจิตนี่ถ้ามันบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่นะมันสามารถระลึก ถอยไปได้หมดที่พระพุทธเจ้าพูดถึงการระลึกชาติของพระพุทธเจ้าเนี่ยและก็พระสงฆ์สาวกนี่พระพุทธเจ้าตรัสนี่ความมหัศจรรย์ของจิตนะ นี่ความมหัศจรรย์ของจิตนี่เมื่อจิตมันบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่มันจะระลึกเห็นอดีตชาติต่างๆนานาแต่ต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ที่ความมหัศจรรย์ ไม่ใช่ว่าระลึกแล้วเกิดความสลดหดหู่หรือว่าทุกข์ทรมานมันก็หากมีถ้าสิ้นกิเลสใหม่ๆ นั่น แต่เมื่อเรียกว่ามันอยู่ได้นานแล้วมันซักฟอกธาตุขันธ์นานมันก็หากเป็นปกติของมันนะแต่ระลึกใหม่ๆนี่มันเกิดโปรงกรรมสังเวชนั่นเหมือนกับพระรูปหนึ่งนั่นนั่นที่ว่ามา <coughs> ให้ผู้หญิงที่ว่ารู้วาระจิตนั่น ไอ้เรียกว่ามาทรมานนั่นพระพุทธเจ้าที่บอกว่าซัดให้คืนมาใหม่นั่นน่ะที่พระอยากจะลองของนั่นน่ะ อุบาสิกาเป็นพระอรหันต์เออที่ว่ามาปฏิบัติธรรมอุบาสิกาก็อยากก็ก็อยากอุปถากกันไง พระกี่รูปล่ะสามสิบรูปหรือเท่าไหร่ก็ลืมแล้วก็นานแล้วก็ศึกษานานแล้วนะ ทีนี้พอมาแล้วอุบาสิกาก็อุปถากที่ก็เลยถามพระคุณเจ้าว่า มาปฏิบัติธรรมแล้วปฏิบัติยังไงเลยพระคุณเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่เป็นหัวหน้าพระผู้เป็นหัวหน้าก็บอกว่าให้พิจารณาเออร่างกาย ให้เป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น <coughs> อยู่ปรากฏในพระไตรลักษณ์ญาณนี่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นพิจารณาอาการสามสิบสองเป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นเป็นสิ่งที่ไม่สวยที่ไม่งามก็ภาวนาไม่กี่วันนั่น เธอก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์นั่น ทรงปฏิสัมภิทาญาณแตกฉานหมดนั่นรู้ วารวิถีจิตของสัตว์โลกได้เห็นไหมนะรู้วารวิถีจิตของพระ ที่เป็นครูผู้เป็นบาทั้งหมดเลยเนี่ยพระต้องการสิ่งไหนเธอก็คล้ายๆกับว่ารู้หมดเนี่ยนะ แล้วก็อุปถากอย่างนั้นแหละ พระต้องการนี้ก็ให้คนใช้เพราะว่าพระนางเป็นตระกูลที่ว่าร่ำรวยเนี่ยให้คนใช้นำไปให้พระนึกตึกตองอยากฉันอะไรก็เออนำไปให้ ถ้าจะพูดถึงว่านักปฏิบัตินี่นะถ้าเราจะพูดถึงถ้าหลวงตามหาบัวนี่เทศนี่ก็บอกว่าพระอยากสแต็กอะไรเนี่ยภาวนาอยากหาสแต็กหลวงตามหาบัวว่างั้นนะเออมันนึกมันไม่ได้ภาวนาเพื่อกิเลสนั่นมันภาวนาหาสแต็กหลวงตาบัวว่าอย่างนั้นนะมันคงจะเป็นอย่างนั้นแหละอันนี้พอพระอยากจะฉันอะไรก็เธอก็ขวัญขวายให้เนี่ยไม่มีหรอกลูกพระผู้ที่หวังมากหวังผลหวังหลุดหวังพ้นจะเป็นบ้าอย่างนั้นไม่ภาวนาหาอยู่หากินไม่มีนี่นี่พูดตามความเป็นจริงนี่มีแต่ภาวนาละกิเลสเพื่อจะเพื่อจะซัดกับพวกเป็ดพวกผีมัน ความคิดต่างๆนานาที่มันผุดขึ้นมานี่คือเหยียบมันทันทีเหยียบมันทันทีนี่เราเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ที่เราบรรพชามาเป็นอย่างนั้นหรือตั้งแต่ที่เราเป็นฆราวาสนู่นความคิดทางโลกมันเกิดขึ้นเราเหยียบมันทันทีก็เหยียบมันทันทีน่ะอยู่อย่างนี้ได้เรานี่นะ อันนี้ อ๋อพระก็เกิดความกลัวเกิดขึ้นที่เออก็กลับไปหาพระพุทธเจ้าว่าโอ้นี่ไม่ได้ละเพราะว่าจะทำอะไรจะนึกตึกตองอะไรนี่พระนางก็รู้หมดเนี่ย เออเรากลับเราก็เลยกลับไปสำนักของพระตถาคตเจ้าก็มีพระอยู่รูปหนึ่งก็อยากลองของที่ว่ามันรู้ว่าและวิถีจิตจริงเหรอเนี่ยเขาทำนองนี้แหละแล้วก็เลยกราบลาพระพุทธเจ้าเพื่อมาที่ที่บ้านของอุบาสิกาเนี้ย อุบาสิกานี้ก็ทราบที่ว่าพระจะมานี่ใช่ไหมล่ะเพราะรู้หมดนี่นี่พระนี่ก็คิดว่าพระนางนี่จะรู้จริงเหรอก็ทดสอบต่างๆพระนางรู้หมดนั่นพอพระนางรู้หมดก็เกิดความกลัวที่ก็กลับมาหาพระตถาคตเจ้าอีกไงพระพระตถาคตเจ้าก็ทราบนี่ใช่ไหมว่าว่าทั้งสองนี้นั่นเคยอดีตเคยเป็นสามีภรรยากันตั้งแต่หลายภพหลายชาติที่ผ่านมานั่นแล้วก็จะเป็นผู้ที่ เรียกว่าสามารถที่จะทำให้อุบาสิกานั้นสามารถที่จะทำให้ไอ้พระรูปนี้ ทรงมรรคทรงผลได้เพราะว่าเคยสละชีวิต แลกกับชีวิตของผู้เป็นสามีในชาติหนึ่งนั่นน่ะชีวิตแลกชีวิตและก็เป็นวิบากกรรมที่ดีที่จะสามารถที่จะสอนพระรูปนี้ให้บรรลุมรรคผลปณิพพานได้นี่พูดถึงสิ้นกิเลสใหม่ๆไงสติมันยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์มันก็เกิด ความเขาเรียกว่าอะไรล่ะเกิดเหมือนกับทางโลกปองทำสังเวชน้ำตาร่วงเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแหละแล้วก็ท้อ แบบสุดๆนั่นนี่ก็เรียกว่า ท่านท่านเรียกว่าสิ้นอาสวะใหม่ๆก็เหมือนที่หลวงปู่ขาวอนาลโยนี่สิ้นอาสวะใหม่ๆเนี่ย ก็ต้องมาเรียนต่อนี่พอมาถึงหลวงหลวงปู่มั่นก็ซัดแหลกเลยนั่น อยากอยากจะให้คนอื่นรู้วาระจิตของตัวเองเนี่ยตัวเองได้ไม่รู้วาระจิตของตัวเองหรือไงเฮ้ยมันปฏิบัติหาเป็ดหาผีนั่นก็ด่าหลวงปู่ขาวอนาลโยนั่นแหละนั่นเราศึกษาดูนานแล้วล่ะ อันนี้ได้พูดถึงพระรูปนั้นก็มาใหม่ดิ ก็กลัว กลับไปหาพระถาคตเจ้าพระถาคตเจ้าก็ไล่กลับมาใหม่ตอนนี้ก็เอาจริงละ เอาจริงขนาดไหนก็ตามระลึกไหนก็ ก็กลัวที่กลัวจะกลัวอุบาสิกานี่ เพราะละอายไม่ใช่ว่ากลัวแบบเปรตแบบผีนะคือกลัวคือละอายนั่นไม่กล้าให้จิตมันนึกตึกตองในทางที่เร็วดูดูแลจิตตลอดคือสตินี่สติก็มากขึ้นมากขึ้นที่นั่นสติก็ค่อยจับจ้องดูจิตจับจ้องดูจิตนะจิตมันนึกตึกตองที่ลึกๆภายในของมันยังไงก็จิตมันก็ซัดกันอยู่อย่างนั้นแหละสติมันก็ซัดกันอยู่อย่างนั้นคือให้มันหมอบพระนางก็รู้รู้เลยนั่นน่ะพระนางก็รู้ก็ดูแลตลอดตลอดด้วย พวกไอ้เรียกว่าปัจจัยสี่สมบูรณ์บริบูรณ์นั่นที่สัปปายะทุกสิ่งอย่างเนี่ยดูแลหรือปฏิบัติก็พระนางรู้นี่ใช่ไหมล่ะว่าพระรูปนี้ก็คือ ผู้ที่เป็นสามีในอดีตชาติเนี่ยทำนองนี้แหละพระนางก็ดูแลอย่างดีแล้ว ผลสุดท้ายเมื่อจิต และเมื่อสติมันไม่ห่างจิตที่มันจ้องจิตตลอดมันมันก็หมอบที่ไอ้จิตที่มันเป็นเป็นผีนี่ใช่ไหมล่ะมันคิดนึกตึกตองในทางที่ด้านเลวก็สติมันก็จ้องก็เหยียบมันเหยียบมันนี่ก็เหมือนไอ้แมวที่จ้องตะคุบหมูนี่เออก็จ้องตะคุบหนูนี่ เออนั่นเป็นอย่างนั้นแหละก็แมวมันจ้องตะคุบหนูก็สายตามก็จ้องอยู่งั้นแหละหนูกระดิกกระเดี้ยไม่ได้กระดิกไม่ได้นะหนูนี่นะพอเจอแมวนี่มันไปไม่ได้แล้วนี่มันก็เหมือนกับหมาเจอเสือนั่นแหละลักษณะทำนองเดียวกันนั่นแหละแมวมันก็จ้องอยู่จ้องตลอดนั่นสติก็เหมือนแมวนั่นสติก็เหมือนเสือนี่ที่ก็จ้องพวกเนื้อพวกอะไรอยู่นั่นเนื้อมันขยับก็ตะคุบปั๊บเนื้อมันขยับก็ตะคุบปั๊บนี่เห็นไหมล่ะพวกเสือพวกพญาราชสีห์นั่นจ้องอยู่เห็นไหมล่ะมันจะล่าเหยื่อนี่มันหมอบตาสายตามันโอ้ยใสแป๋วเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกแมวหรือว่าพวกพญาราชสีห์พวกเสือโคร่งนี่มันจ้องสัตว์มันจ้องพวกเนื้อพวกอะไรนี่นะเนื้อกระดิกไม่ได้โดดคุบปั๊บเลยนะพวกนี้มันเก่งนะนี่เนี่ยสติมันก็ต้องเปรียบเหมือนพญาราชสีห์ที่ นั่นไอ้พวกจิตที่มันนึกตึกตองในทางด้านที่เลวก็เปรียบเสมือนพวกเนื้อหรือพวกไอ้หนูพวกทำนองนี้แหละนั่นเห็นไหมล่ะมันก็ต้องจ้องกันอย่างนั้นก็จ้องไปจ้องมาก็สามารถบรรลุมรรคผลปณิพพานเป็นพระอรหันต์เห็นไหมล่ะ นั่นพระรูปนั้นก็เป็นพระอรหันต์โอ้เกิดปีติขนพองสยองก้าวระลึกถึงอุปการะคุณของสตรีเพศเนี่ยนางนี้ทำไมมีอุปการะคุณกับเราเต้นนางเป็นอะไรมานานี่เรียกว่าบรรลุมรรคผลปณิพพานใหม่ๆนี่พูดถึงความมหัศจรรย์ของจิตนะถ้าจิตบริสุทธิ์แล้วมันสามารถระลึกถอยไปได้หมดระลึกถอยไปได้หมดพอรู้ปั๊บก็เอ้ยพอ ทรงมรรคทรงผลเสร็จพอสิ้นอาสวะปั๊บนี่จิตอรหันต์ปั๊บก็อยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรกับเราปั๊บรู้เลยนั่น ชาติที่หนึ่งชาติที่สองชาติที่สามชาติที่สี่ชาติไล่ไปถึงเก้าสิบเก้าชาติเห็นไหมล่ะพอเก้าสิบเก้าชาติอ๋อผู้หญิงคนนี้ทำไมเลวขนาดนั้นฆ่าผัวตั้งเก้าสิบเก้าชาติเนี่ยดูที่ได้พิจารณาเนี่ยและฆ่าผัวตั้ง เรานี่นั่นเป็นสามีของเธอนั่นเธอฆ่าเราตั้งเก้าสิบเก้าชาติดูที่แล้วทำไมจึงทำดีกับเราขนาดนี้อืมพระนางรู้ที่พระนางก็รู้ตามจิตที่นี่จิตที่บริสุทธิ์ที่จิตบริสุทธิ์มันเสมอกันดูเข้าใจไหมมันรู้กันที่จิตนั่นแหละอืมนั่นก็รู้ที่นั่นก็ส่งจิตกระแสจิตมาถึงผู้เป็นสามีที่ที่เป็นพระรูปนี้ที่เป็นพระอรหันต์นั่นก็บอกว่าเธออย่าเพิ่งเสียใจนะว่างั้นน่ะให้ระลึกถึงชาติที่ร้อยที่ฉันนี่สละชีวิตเอาชีวิตแลกเธอนะให้เธออยู่กับพวกมหาโจรที่จะฆ่าเธอนั่นอืมเธออย่างนั้น ไอ้พระรูปนี้เกิดปลงธรรมสังเวชไงก็สลดโหดถูน้ำตาร่วงโอ้เลวจริงๆนะผู้หญิงคนนี้นะเออ ก็เลยเขาเรียกว่าสติพูดถึงสตินะลูกนะสติเมื่อมันสามารถที่จะทำลายอาสวะได้ตอนนั้นมันสติมันก็วางพอดีนะลูกต้องเข้าใจด้วยนะไม่ยึดสตินะอืมเรียกว่าไม่ไม่เอาสติเป็นเครื่องอยู่คือว่ามันสิ้นกิเลสใหม่ๆนี่ลูกต้องเข้าใจด้วยว่าสติก็อยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณนะใครจะยึดสติไม่ได้นะยกเว้นสติเป็นเครื่องอยู่นั่น ศีลเป็นเครื่องอยู่นั่นสมาธิเป็นเครื่องอยู่ปัญญาเป็นเครื่องอยู่ลูกต้องเข้าใจด้วยนะพอสิ้นอาสวะใหม่ๆนี่มันจะวางภาระทั้งสติก็จะวางทันทีเลยนี่นี่ก็เรียกว่าสตินี่ก็ยังอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณนะมันจะวางภาระทันทีนั่นน่ะดังนั้นเมื่อ เห็นว่า ผู้หญิงคนนี้ฆ่าตัวเองถึงเก้าสิบเก้าชาติก็โอ้ยจะเนี่ยว่าสลดโหดหูน้ำตาร่วงเลยละทำไมเลวทรามขนาดนี้นะผู้หญิงคนนี้ว่างี้นะเธอก็ส่งกระแสจิตมาปั๊บนี่ก็บอกว่าให้เธอระลึกถึงชาติที่ร้อยที่นั่นฉันสละชีวิตเพื่อเธอนะให้มหาโจรฆ่าฉันฉันรักษาชีวิตเธอก็ระลึกไปถึงชาติที่ร้อยปั๊บอ๋อเข้าใจแล้วเป็นอย่างนี้แต่ความสลดหดหู่ปองธรรมสังเวชย่อมมีอยู่ก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายนิพพิทาความเบื่อหน่ายเต็มที่ตัดสินใจเข้าสู่มหาปรินิพพานในขณะนั้นดินั่นคือละขันธ์ในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นเห็นไหมนั่นแล้วก็ว่าจิตที่มันพ้นโลกพ้นสงสารสติเนี่ยมันก็พรึบขึ้นไปด้วยพูดถึงว่าสติก็อยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณไงยึดสติไม่ได้นะยกเว้นที่ขันธ์มีอยู่นั่นเป็นวิหารธรรมมีธรรมเป็นเครื่องอยู่แค่นั้นเองยึดสติไม่ได้เป็นบ้าที่พระอรหันต์ยึดสตินั่นพระอรหันต์ยึดจุดนั้นยึดจุดนี้ก็เป็นบ้าที่พระอรหันต์ผีบ้าที่นี่พูดให้ลูกหลานฟังพูดถึงความมหัศจรรย์ของจิตไง เลยพูดถึงจิตเนี่ยเวลาที่ <coughs> มัน เรียกว่า ทรงมรรคทรงผลใหม่ๆนี่มันก็ทิ้งพร้อมกันทั้งสติ เราระลึกถึงที่เราสิ้นสงสัยอ๋อมันหากเป็นอย่างนั้นจริงมันพร้อมกันหมดเลยคำว่าสัพเพธัมมาอนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตามันพร้อมกันหมดทิ้งไปหมดเลยมันพูดยากนะเพราะตรงนั้นมันพูดไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เอาสิ่งนั้นออกมาเทศนาสั่งสอนสัตว์โลกนะเพราะตรงนั้นมันพูดไม่ได้มันรู้แล้วเฉพาะตนเป็นปัจจัตตังเนี่ยนี่พูดให้ลูกหลานฟังอ้าวพูดเรื่องอะไรนี่พูดถึงความมหัศจรรย์ของจิตไงพูดถึงเรื่องจิตนั่นแหละเออจิตที่มันพ้นโลกพ้นสงสารพูดถึงความเคารพในพระพุทธเจ้าเมื่อเคารพพระพุทธเจ้าแล้วกิเลสก็ถูกเผาไปเรื่อยๆถูกเผาไปเรื่อยๆอ้าวอ้าวแค่นี้นะลูกนะขออนุโมทนาด้วยสาธุสาธุอ้าวเลิกเลิกลูกไป